สวัสดีค่ะทุกคน คนนี้ป้าแหมงนะคะ
ปลูกบักหุ่งเฮ็ดงานละ
มือปลูกเบอร์หนึ่งของสวนเราค่ะ ป้าแหมงหรือเจ๊แหมงของเรานะคะ จะมาช่วยปลูกทุกครั้งนะคะ ปลูกแล้วรอดนะคะ บางทีไม่ค่อยมีเวลา เจ๊แหมงจะมาช่วยค่ะ วันนี้ปลูกมะละกอนะคะ พันธุ์ เอ่อ แขกดำนะคะ บรรยากาศที่สวนก็จะประมาณนี้แหละค่ะ
นี่ละเพียงนี้ละ
อุดมไปด้วยหญ้านะคะ
ปลูกแซมกันไปหั่นบอก
พันธุ์เล็กๆค่ะ ซื้อมาต้นละสิบบาท
เออปลูกไล่ไปเลยนี่เห็นว่านี่ข่อยปลูกแล้วนี่รถไถยางแน่
แล้วเราจะปลูกใส่คันแทนานะคะ
นี่
ตรงนี้นะคะ
นี่แล้วก็ไล่ไปพุ่นสุดพุ่นเอาปลูกเลยตัวนี้
เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าจะโตได้แค่ไหนนะคะ
หม้องไหนพัน นี่ก็ไล่มันนี่เด้อนี่ถากๆแล้วก็ปลูก
อันนี้ปลูกไปแล้วบางส่วนนะคะ
เพราะว่าเพียงข้างเทิงข่อยสิใส่ต้นมะเขือสุดเลย
ที่เห็นขาวๆเนี่ยไม่ใช่ขยะหรืออะไรนะคะห่อฝรั่งค่ะ
เด้มะเขือข่อย บักสีดามันล้มตัวลูกข่อยมาเก็บเบิดแล้วนี่
กระดาษห่อฝรั่งนะคะโดนฝน
มีหน่วยบ่ล่ะน่าสิตัดก่อนเนาะ
ยังไงก็ติดตามให้กำลังใจพวกเราด้วยนะคะ
เครื่องตัดหญ้ามา
เกษตรอินทรีย์ค่ะ อุดมไปด้วยหญ้า
ถ่ายวิดีโอจัก
อันนี้ก็เริ่มขุดแล้วนะคะ
สองวิ
ก็หลายต้นอยู่ เดี๋ยวจะให้ช่างมาเอาหญ้าออก